งั้นเราต้องลงมือ ศึกษาปฏิบัติ ให้จริงจังนะ อย่าทำเป็นเล่น เวลาของแต่ละคนมีไม่มาก เวลาของเราหมดไปทุกวันทุกวัน ครูบาอาจารย์ก็ร่อยหรอลงทุกทีแล้ว เมื่อสี่สิบกว่าปีห้าสิบปีก่อนสมัยหลวงพ่อ ออกศึกษาธรรมะ ครูบาอาจารย์ที่ดีๆเนี่ยยังมีเยอะมาก มียิ่งทางอีสานเนี่ย มีครูบาอาจารย์ดีๆเต็มไปหมดเลย ถนนสายเดียวเนี่ยวิ่งไปสักพักหนึ่งก็เจอ วัดนี้องค์นี้อยู่วัดนี้องค์นี้อยู่ เดี๋ยวนี้พอผ่านไปวัดนี้องค์องค์นี้เคยอยู่ ที่วัดนี้องค์นี้ก็เคยอยู่ มันมีแต่คำว่าเคยอยู่แล้ว ท่านไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว สมัยก่อนหลวงพ่อเลยชอบ วันหยุดนะ จะออกไปทางอีสานไม่ก็ขึ้นไปทางเหนือไปหา ครูบาอาจารย์ทางเชียงใหม่เชียงรายอะไรนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปทางอีสานครูบาอาจารย์เยอะ ไปแล้วมันมีความสุข ไปกินข้าววัดนะไปภาวนาอยู่ในวัดไปนอนอยู่ในวัด อาหารที่กินก็อาหารชาวบ้านธรรมดา น้ำพริก กับผักอะไรเงี้ย กินอาหารอย่างนั้นเราจริงๆเราไม่ค่อยคุ้นเคยเราคนเมือง แต่เราไปอยู่อย่างนั้นนะเรารู้สึก มันไม่มีภาระทางใจ ใจมันสบาย นอน มีกุฏิก็นอน ไม่มีก็ไปผูกกลดอยู่ใต้ต้นไม้ ผ่านเวลากลางคืน ออกมาเดินจงกรมใต้แสงเดือนแสงดาวอะไร สงบมีเวก มีป่ามีเขา กลางคืนก็มีสัตว์ร้องนะมีนกมีแมลงร้องนะ มันไม่ยั่วกิเลสเรา เราก็ภาวนาร่มเย็นเป็นสุข เนี่ยฝึกตัวเองมาทุกวันอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย แล้วเวลาส่วนใหญ่เอาไว้เจริญสติ ถึงเวลาก็นั่งสมาธิเดินจงกรมไหว้พระสวดมนต์ เวลาที่เหลือเนี่ยเจริญสติในชีวิตประจำวัน การเจริญสติในชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ หลวงปู่มั่นนะท่านเคยสอน หลวงพ่อไม่ทันท่านนะ แต่ว่าครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ท่านเคยเล่าให้ฟัง อย่างท่านสอนบอกว่า ทำสมาธิมากเนิ่นช้า คิดพิจารณามากฟุ้งซ่าน หัวใจสำคัญของการปฏิบัติ คือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน หัวใจอยู่ตรงนี้ เก่งเฉพาะตอนนั่งสมาธิตอนเดินจงกรมไม่ได้กินหรอก วันหนึ่งจะนั่งเท่าไหร่จะเดินเท่าไหร่ เวลาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าภาวนาไม่เป็นนะ โอกาสจะได้มรรคผลนิพพานนะยากเหลือเกิน หลวงพ่อภาวนานะเจริญสติ เป็นหลักเลย บางช่วงยังพลาดพลั้ง ไม่ยอมทำสมาธิรู้สึกเสียเวลาขี้เกียจทำสมาธิ พอหลายๆวันเข้านะกำลังสมาธิไม่พอเดินปัญญาไม่ได้จริงนะ เพราะงั้นสมาธิก็ต้องทำเวลาส่วนใหญ่ของหลวงพ่อใช้การเจริญสติในชีวิตประจำวัน พอหลวงปู่ดูลย์ท่านสอนหลวงพ่อมา ให้อ่านจิตตนเอง การเจริญสติในชีวิตประจำวันกับการอ่านจิตตัวเองนะ มันมารวมเข้าด้วยกันได้ เราสามารถ ปฏิบัตินะในชีวิตธรรมดาเนี่ยนะ เมื่อตาเห็นรูป เกิดความรู้สึก แปลกปลอมขึ้นในใจเราทีแรกใจเราเฉยๆพอตาเราเห็น ดอกไม้สวยงามเนี่ย ใจเราเกิดความชอบขึ้นมาเนี่ยใจเรามีความเปลี่ยนแปลงแล้ว เรามีสติรู้ทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจเรา เวลาหูเราได้ยินเสียง เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในใจเรายังมีเสียง คนมาด่าเราอะไรเงี้ย จิตใจเราเกิดโทสะขึ้นมา เรามีสติรู้ทัน จมูกได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นหอมใจเราชอบนะ หรือบางทีได้กลิ่นหอมแล้วใจเราเกิดสงสัย เอ๊ะนี่มันกลิ่นอะไรกลิ่นดอกไม้อะไรนะอะไรนะ เพราะความสงสัยเกิดขึ้นหลวงพ่อไม่ได้ไปดูดอกไม้นะ หลวงพ่อดูลงไปที่จิตใจตัวเอง จิตสงสัย เราก็เห็นความสงสัยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บางทีได้กลิ่นอย่างนี้เหม็น ใจรำคาญใจไม่ชอบเนี่ย รู้ลงไปที่ใจที่ไม่ชอบ เนี่ยการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะ หลักการง่ายๆมีตาก็ดูมีหูก็ฟัง มีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายก็กระทบสัมผัส มีใจก็คิดนึกไปตามธรรมชาติธรรมดาไม่ห้าม ใจเราจะคิดดีคิดร้ายอะไรห้ามมันได้ที่ไหนจิตเป็นอนัตตา บางทีเราอยากคิดแต่เรื่องดีๆห้ามมันกลายไปคิดเรื่องชั่วๆคิดเรื่องกิเลสตัณหาอะไรต่าง นี่พอใจมันคิด ไปในทางไม่ดีเนี่ยอกุศลเกิดนะจิตเรามีน้ำหนักขึ้นมา จิตเราเศร้าหมองอึดอัดขัดข้องนะ เรามีสติรู้ทันจิต โอ้ตอนนี้จิตเราเศร้าหมองแล้ว หรือเวลาที่จิตเราเป็นกุศลนะเรามีสติรู้ลงไป อย่างเวลาเห็นครูบาอาจารย์นะบางที จิตเรามีปีติ ดีใจได้เห็นครูบาอาจารย์นะมีปีติ เราแทนที่จะไปดูแค่ครูบาอาจารย์เราเห็นจิตใจมีปีติขึ้นมา เนี่ยจิตใจฟังธรรมไปจิตใจเรามีความสุข ก็ไม่ได้มัวแต่นั่งฟังเพลินๆไป จิตใจเรามีความสุขรู้ว่ามีความสุข เนี่ยการปฏิบัติจริงๆสำคัญมากเลยนะตรงเนี้ย แล้วส่วนใหญ่ก็ละเลยกันไม่สนใจ แล้วกำหนดอะไรต่ออะไรสอนอะไรกันแปลกๆไปนะ ละเลย การเจริญสติในชีวิตประจำวันซึ่งหลวงปู่มั่นบอกหัวใจของการปฏิบัติเลยนะ การมีสติในชีวิตประจำวันนะ งั้นถ้าเราอยากมีสติในชีวิตประจำวันนะเราต้องฝึกตัวเอง หัดอ่านใจตัวเองให้ออก ตาเราเห็นรูปเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตใจเกิดสุขเกิดทุกข์ เกิดกุศลเกิดอกุศลเนี่ยให้เรามีสติรู้ อย่างเราเห็นผู้หญิงสวยๆจิตเรามีราคะขึ้นมานะให้มีสติรู้นะ ไม่ใช่จำเป็นว่าต้องทำเฉยๆนะ เห็นผู้หญิงสวยๆก็กดจิตไว้ เพ่งเพ่งเพ่งลงไปนะไม่ให้มันมีความรู้สึกขึ้นมา นั่นไม่ใช่การเจริญสติในชีวิตประจำวัน แต่เป็นการเพ่ง เพ่งอยู่ในชีวิตจริงๆเลยเพ่งมากๆใจก็จะแข็งทื่อๆไป เหมือนอย่างพระองค์เนี้ย ใจก็ทื่อๆไป เพ่งเอา งั้นเราต้องฝึกหัดอ่านความรู้สึกตัวเองนะ ตากระทบรูป เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลเกิดอกุศลให้มีสติรู้ทัน หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส เกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลให้มีสติรู้ทันเกิดที่ไหนเกิดที่ใจเรา ให้จิตเราคิด แล้วเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลนะให้มีสติรู้ทัน มันยากไหมที่จะรู้ไม่ยากแต่ละเลยที่จะรู้ อย่างเราขับรถอยู่คนมาปาดหน้าเรานะขับรถปาดหน้าเราเราโกรธเนี้ย คนที่ไม่ได้ปฏิบัตินะมันจะไปมองให้รถที่ปาดเราเดี๋ยวจะไปเอาคืนนะ ส่วนเรานักปฏิบัติเจริญสติในชีวิตประจำวัน คนเขาขับรถปาดหน้าเราเราโกรธเนี่ยเราเห็นความโกรธเกิดขึ้นที่จิตใจเรา นี่อย่างนี้นะถึงจะเรียกว่าใช้ได้ ลำพัง คนปาดหน้าเราแล้วเราก็ไปมองเขาเนี่ย เรียกว่าหลงอ่ะ นะหลงไปดูเกิดพยาบาทวิตกนะ คิดจะเอาคืนนี่พยาบาทวิตกนะ นะ งั้น การภาวนานะจะว่า ยากมันไม่ยากเลย เราไม่ได้บังคับตัวเองกดข่มตัวเอง นะจิตใจเราเป็นยังไงเราก็คอยรู้ไปอย่างที่มันเป็นไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย นะ จะจะว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายเพราะเราไม่เคยชินที่จะรู้ใจตัวเอง มันยากเพราะเราไม่เคยชินที่จะรู้เท่านั้นแหละ ถ้าหัดฝึกจนมันเคยชินที่จะรู้ การจะอ่านใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลย นะ หลวงพ่อไม่ได้ฝึกอะไรมากมายนะ ตอนเด็กๆก็ทำสมาธิก็ได้แต่ความสงบ ออกรู้โน่นรู้นี่ไปเรื่อยๆนะหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้ มันเจอหลวงปู่ดูลนะท่านบอกให้อ่านจิตตัวเอง หลวงพ่อก็ตามรู้ตามเห็นจิตใจเนี่ยวิธีอ่านจิตตัวเอง ทำอย่างที่หลวงพ่อบอก ไม่ใช่ไปนั่งจ้องอยู่ที่จิต นั่งเฝ้าจิตนะดูว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจเรานั่งเฝ้าอย่างเงี้ย ไอ้นั่นไม่ใช่นะ ใช้ไม่ได้เลย เมื่อไหร่เราจงใจไปนั่งเฝ้า จิตมันจะนิ่งๆทื่อๆแข็งๆไปไม่มีอะไรให้ดูหรอก นะ มันจะเป็นดักดู นะให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาก่อน แล้วค่อยรู้ว่าตอนนี้รู้สึกยังไง นะอย่าไปดักดูไว้ก่อนนะ ถ้าไปดักดูไปรอดูเนี่ย มันจะนิ่งๆไม่มีอะไรให้ดูหรอกนะอันนั้นไม่ใช่การอ่านจิตตนเองแล้วแต่เป็นการบังคับจิตตนเอง ให้มันนิ่งๆไป ต้องฝึกนะต้องฝึก ถ้าอ่านจิตตัวเองจนชำนาญนะเราจะรู้ในการปฏิบัติไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว เพราะเราได้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการปฏิบัติแล้ว คือเรารู้จักจิตตัวเอง การปฏิบัติธรรมจริงๆมันก็คือการฝึกจิตนั่นแหละ ไม่ได้ฝึกกาย อย่างจะเดินจงกรมนะบางคนฝึกกายต้องเดินท่านั้นต้องเดินท่านี้นะ แล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก เราไม่ได้ฝึกโยธวาทิตนะแล้วเดินอย่างนั้นอย่างนี้ให้สวยงามไม่จำเป็นหรอก เคยเดินท่าไหนก็เดินท่านั้นนะนะ แต่ว่าจุดสำคัญนะหัวใจจริงๆก็คือจิตของเรานั่นเอง พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่นนะท่านก็สอนนะได้จิตก็ได้ธรรมะนะ ไม่ได้จิตไม่ได้ธรรมะหรอก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ธรรมะเกิดที่จิต ธรรมะมีอะไรบ้าง อกุศลธรรมรู้จักเคยได้ยินไหม เกิดที่ไหนเกิดที่มือที่เท้าที่ท้องหรือเปล่าไม่ได้เกิด อกุศลธรรมเกิดที่จิต กุศลธรรมน่ะเกิดที่ไหน ไม่ได้เกิดที่มือที่เท้าที่ท้อง ไม่ได้เกิดที่ลมหายใจ เกิดที่จิต มรรคผลน่ะ มรรคผลก็เกิดที่จิต นะมรรคผลก็ไม่ได้ไปเกิด ที่ต้นไม้ที่ภูเขาที่แม่น้ำ หรือที่ร่างกาย มรรคผลก็เกิดขึ้นที่จิต ถ้าเราเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะรักษาจิต มีสติรักษาจิตดูจิตไปดูแลจิตไป จิตเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะแต่รู้อย่างที่มันเป็นให้ได้เท่านั้นแหละ แล้วเราจะพบว่า ความรู้สึกของเรานะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย เวลาตาเราเห็นรูปความรู้สึกก็เปลี่ยนหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส ใจกระทบความคิด ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนนะในจิตใจเนี่ยสังเกตไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าต้องดีนะ ชั่วหรือดี นะ ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะท่านเคยพูดนะ ชั่วหรือดีก็อัปรีพอกัน นะ อัปรีไม่ใช่คำหยาบคายนะ อัปรีตัวนี้เป็นภาษาบาลีอปิยะ คือไม่น่ารักไม่น่าหวงแหนเหมือนเหมือนกันแหละ ความชั่วเกิดขึ้นก็อย่าไปรักมัน ความดีเกิดขึ้นก็อย่าไปหลงมัน เนี่ยท่านสอนถึงขนาดนี้นะแต่ว่านี่เป็นคำสอน ในขั้นการเจริญปัญญานะ ในขั้นจริยธรรมเนี่ยชั่วกับดีไม่เท่ากันนะ ชั่วนะอัปรีจริงนะดีไม่อัปรีดีดีดีก็ปิยะ น่ารักนะ แต่ในขั้นเจริญปัญญานะเราไม่ได้ภาวนาเอาดี นะ เพราะดีก็ไม่เที่ยง เราไม่ได้ภาวนาเอาความสุขเพราะความสุขก็ไม่เที่ยง นะเราไม่ได้ภาวนาเอาความสงบเพราะความสงบไม่เที่ยง นะ เราภาวนาให้เห็นความจริงนะว่า จิตใจของเราเนี้ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเป็นกุศลเดี๋ยวเป็นอกุศล ตกอยู่ใต้คำว่าไตรลักษณ์ตลอดเวลานะ เวลาเราดูจิตดูใจเนี่ย สามัญลักษณะคือลักษณะร่วมของสิ่งที่เป็นความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง หรือเรียกว่าไตรลักษณ์เนี่ยจริงๆชื่อจริงๆของมันคือสามัญลักษณะ ลักษณะร่วม ของสิ่งที่เป็นความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม มีสามอย่างนะไม่เที่ยง ไม่เที่ยงก็คือของเคยมีแล้วมันไม่มีของไม่มีแล้วมันก็มีใช่ไหม มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์คือมันถูกบีบคั้นให้แตกสลายอยู่ตลอดเวลาอย่างความสุขเกิดขึ้นเห็นไหม ความสุขก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลาย บางทีหลายคนนะเจอหลวงพ่อคุยกับหลวงพ่ออะไรเกิดปีติฮะ ปีติถ้าเรามีสติรู้ลงไปนะ เราก็เห็นปีติถูกบีบคั้นให้แตกสลาย ค่อยๆกลั่นกลั่นกลั่นออกไปแล้วก็หายไปนะ แล้วมันก็เป็นอนัตตา จิตเราจะสุขหรือจะทุกข์จะดีหรือจะชั่วเราสั่งไม่ได้เลือกไม่ได้ เนี่ยคือความจริง สามัญลักษณะลักษณะร่วมของสิ่งที่เป็นสังขารทั้งหลาย ก็คือ รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งหมด มีสิ่งเดียวนะที่พ้นจากไตรลักษณ์ไปคือพระนิพพาน